มาดูชุดใหญ่ทั้งชุดครับวันนี้ สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งในยูทูบและก็ทั้งเพจครับ กระผมใจเอกหนุ่มต้นคนว่าคนจ๋าพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตคือเก่าเด้อนะครับ <laughs> มา เทื่อที่สองเทื่อที่สามเลยผ่านมา มาเจอกับแคทคันนี้ครับ 140 GC นะครับ ทำการเกรดอยู่ว่าเบิ่งชุดใหญ่เลย ทั้งบดประกอบชุดนะครับ ประกอบชุดนี่หมายความว่าทั้งเกรดบดนะครับ สั่นสะเทือนบด ล้อยาง ล้อเหล็กล้อยางครับ เบิ่งเขาแล่น โอ้ ได้การขนาด ความเร็วนี่จวดจ้าดครับ ดีๆ คือของเขานี่บ่ต้องห่วง 8 ล้านครับ อยากได้ก็จัดไป 8 ล้านบาท เดินการเกรดครับ แน่น ตอนนี้กำลังทำการเกรดพลิกแล้วก็ปูทีละนิดทีละหน่อยครับ บ่ได้ปูทีละหลาย ปูทีละหน่อยๆ เพื่อความแน่น ความแน่นไม่ได้ ความแน่นยังไม่ได้ ก็ลงหินมาไหนครับ ต้องสัมผัสกระจกดีๆ นะ ถอยเดี๋ยวเหี่ยลงข้างทาง <laughs> เหี่ยลงข้างทางนี่ โอ้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก รุ่นนี้ขึ้นเองได้สบายๆ ครับ ขึ้นเองได้ง่าย น่าจะอยู่ตรงนี้สักกี่คันไม่รู้ตอนนี้ มี 140 140K มั้งคันหนึ่ง เฮ้ย บ่แม่น K 140G <laughs> เก็บเบิดมื้อบ่ป๋า เก็บเบิดมื้อเลย
เก็บอยู่จังซี่แหล้ว
เก็บง่าไม้ครับ เก็บฮากไม้ เก็บง่าไม้ นี่ บ่ได้เก็บไปเผาถ่านหรอก เก็บถิ่มไว้ซื่อแล้ววะ <laughs> คนบอกกันมา อันนี้ชั้นดินยังไม่เสร็จเลยนะครับ ชั้นดินก็ยังไม่แล้ว ชั้นหินก็บ่ทันได้ลง ซีเหล็กก็บ่ทันได้ลง อันนี้ยังเป็นชั้นดินอยู่นะครับ โอ้ เสียงเงียบครับ เงียบดี รถใหม่ ใหม่ๆอะไรก็ดีแหละ เก่าๆซ่อมหน้าซ่อมหลัง <laughs> มาอัปเดตความคืบหน้าในการเฮ็ดทางอยู่หม่องนี้ครับ ว่าใกล้สิแล้วหรือยัง ว่าเป็นยังไงแล้ว ก็บริษัทก็ถามให้เรามาทำการอยู่หรอก แต่ว่าเรายังไม่ว่างเนาะ <laughs> โอ้ สั่นแฮงคือกัน เอ๊ะ ใหม่ๆ ตั้งแต่คันนี้แหละที่ผมนั่งด้วยวันนั้น นั่งนำเพิ่น ใหม่ๆครับ ซื้อปีกาย รถกำลังได้ 1 ปี ความสั่นก็สูสีแล้ววะ สูสีนี้แพ้เลย ทางไว้ต้องก่อว่าครับ แต่ว่าอันนี้รุ่นสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ <laughs> อาจจะนานหน่อย งานดินเนี่ย ถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีล้อยางก็บ่ค่อยแน่นครับ บ่แน่น ถึงสิแม้เป็นล้อเหล็กสั่นสะเทือนก็บ่ค่อยแน่นคือกัน ผมก็บ่มั่น บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง คนที่เขามีความรู้สายนี้เขาโอเค แต่ว่าอันนี้มันต้องมีล้อยางด้วยนะครับ มันต้องมีล้อยางด้วย มีล้อน้ำนำให้แน่น มีล้อยาง มีล้อเหล็ก ยังอ่ะ ดับแล้วบ่
ครับผม
น้ำมันเบิดบ่
บ่ มันดับเอง
ดับเอง
ครับผม ผมเบาเครื่องไป
ฮะ
ผมเบาไปโพด มันดับ
มันดับ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ก็ใช้กระตุกเอาครับ
กระตุก แสดงว่าไดบ่ดีบ่ <laughs> รถดับ
สงสัยผมไปเหยียบโดนสายดับนี่เข้ามามั้ง
โอ้อันนั้นสายดับบ่นะ
ครับผม
ดึงดับบ่นะ
ครับผมสายดับเพราะว่ามันผมไปเหยียบท้ายแล้วทีนี้สายดับมันเข้ามาด้วย
<laughs> โอ้ย
เฮ้ย
เอาไงเอาผ่านดันเอาวะ
เหยียบคาสายดับตรงนี้ด้วยไงผมเลยลงไปด้วย
เอา รถดับครับ รถบดดับอันนี้กำลังทำการ ว้า กระตุก โอ้เรียบร้อย ติดแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวไปเลยยกล้อไปเลย เล็งดีๆนะ รถดับกับสตาร์ทไม่ได้ต้องใส่กระตุก เอามา ล้อเหล็กมา โอ้ ใหม่ๆอะไรก็สวยครับใหม่ๆอะไรก็ดี นิ่ม กิ๊ก นิ่มนิ่งดีขนาดเอา ถือว่ารถใหม่อะเนาะ ก็ดีหน่อยนะครับ มีงานมีการครับ มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหา ทีมงานเฮาเนี่ยเขาจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพี่น้อง พร้อมบริการพี่บริการน้องเบิดสมองสบอนคือเก่านะครับ เปิดสมองสุแจ <laughs> งานหยังก็เอิ้นงานหยังก็ไปคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็อยากเดินทางต่อกันมุ่งหน้าสู่อุบลราชธานี ไปเจอกันอยู่ที่พุละวัดหนองประพงครับ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่ง ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้แน่นะครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งว่าที่ทางยูทูบและทางเพจครับ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง อำลาพาจากคือเก่า ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ